เอาใครเต้น ตังเต้นเหรอ ผู้หนอผู้หนอ
บิวดูดิบิว
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว โอ้ได้ที่แล้ว
เอาใหม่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  เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy
Birthday เชฟคานล้านวิวครับ เชฟคานล้านวิวดิเนี่ย เชฟประจำช่องเฮามันไทบ้านครับผม
Happy birthday to you.
เป่าเร็วเป่าเป่าเป่า
เอาตั้งเป่าเป่า
ลี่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 จะขออะไร ขออะไรให้เชฟคานวันเกิดนะ
ขอให้รวยๆค่ะ
เนี่ย
หวยรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็แบ่งกันเรา
แบ่งกัน
ให้พี่โอริโอหน่อยตอนนั้น กินเลย
นะฝนนะฝน thank you ก่อน
ตั้งมันเกิดใคร
เอาใหม่เป่า
ลี่ลี่คุยน้ำหมูเนี่ยกินหลาย
ขอให้พ่อ
มาครับหมูกระทะครับผม
กินแต่เหล้าเยอะๆใช่ไหม ให้ถูกหวยรางวัล
อ้าว วันนี้ก็บัณฑิตใหม่นะครับผม
ผูกแขนค่ะ
ผูกแขน <laughs> บัณฑิตใหม่
ผูกแขนนะคิดถึงเขาผูกแขนด้วยนะครับ
อ้าว
ความจริงไม่น่าซื้อไม่ย่างมาเลยนะเพราะมีอยู่แล้ว
เออพลาดแล้วแม่นหรอ
น่าจะ
ได้
บอลเข้าหน้าสิแบบจัดมือใหม่เอาเดีย ช่อง
เฮามันไทบ้าน
อ้าว
กี่ subscribe นะคะ
400ครับ400 sub ครับผม
มาเร็ว
โอ้เก่ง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 
ลี่ลี่
พอแล้วพอแล้ว
ลี่ลี่ฝากช่อง
เอาช้อนมาตัก
ช่องอะไร ช่องใหม่นี่เหรอ
เอา เอา
ช่องเฮามันไทบ้านนะคะ
เอาไหมเอาไหม ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องเฮามันไทบ้านนะคะ
เลย
แต่เดี๋ยวทำช่องใหม่นะคะ ตอนนี้มาดูได้ไม่ต้องดูเราเรายอย
เอาช้อนให้น้องด้วยนะ
ไล่ออกไล่ออก มาครับพี่น้องมาไหมแซ่บๆเหมือนกันครับผม บรรยากาศกินข้าว แรงครับผม สังสรรค์กับครอบครัวครับมื้อนี้วันเกิดเชฟคานล้านวิวครับ เลือดแปลงเข้าทะยานสู่1 ล้านวิวแล้วนะครับผม <laughs> นะครับก็มีช่างนมน้องบอมครับผมมาม่วนๆน้ำกันครับมื้อนี้ ครับคลิปเฮาสิ ลงคลิป3นาทีครับบ่เคยลงคลิป3นาทีจักเถื่อมื้อนี้สิลงคลิป3นาที birthday เชฟคานอ๋อโอ้ผู้ใดขึ้นมาเสียงดังกว่าหมู่แถววะ
นักร้องหน้าใหม่ครับ
เอาเอา
นักร้องหน้าใหม่
ตัง thank you ก่อน
Good good
good good good เออ เบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์เถอะ
เออ เออเออตัง good ก่อน good ก่อน very good good พูดนะให้ต้องขอกินหน่อย
นิว
ขอกิน <laughs> ออกจากบ้านไปเลย ตั้นทำไง ยังทำดีๆ เอาน้ำฝน
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะครับผมกินข้าวแลงนำกันครับสังสรรค์ครอบครัวครับผมมาเที่ยวต้มมาม่าต้มมาม่าแต่ก่อน
ต้มมาม่า
สองไอ้นอกเพิ่นต้มมาม่า
หุ่นก็ละไส้เลยตอนนี้
ครับวันนี้ก็เนี่ยเชฟคานล้านวิวของเรา
ครับผม
อยู่ดีมีแห้งครับผม
ผมเกิดเมื่อวานนี่ครับ
ขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่2นะครับผม
ครับผม
ครับเพราะว่ารางวัลที่1ผมเอาไว้แล้ว
นี่เป็นอันนี้เป็นคนเกิดเมื่อวานนี่ครับ
ย่างหมึกย่างใส่ตันบ่ครับวันนี้โอ้ใส่ตันกับสามสั้น
ครับ ตามสั้นครับ
โอ้เห็ดอยู่ไวไว
โอ้ย
โอ้เชฟจากไหนก็ต้องเป็นเชฟคือเก่าเนาะ อ่ะโอเคครับผม
อ้าว
ได้ตัวดีแล้ววะงวดนี้ ปีใหม่เนี่ยวันที่30นี่นะ ไอ
เดี๋ยวถ่าก่อนครับ
หาก่อนวะ
ไปคอก็พญานาค
88วะโอ้โอเคครับ88เชฟคาดว่ะ อ่ะโอเคครับ เอาตังขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
ตักไปให้พี่ไอหน่อย
ยังไม่ได้กินบอก
ไปไซรี่
ไปเอาตักไปใหญ่
ไอบส่วนไอมากินเนื้อย่างนะ
มันก็ซื้อเป็นชุดมากิน
เอาบ่
โอ้ยยืมรถหน่อย ไม่อยากเดินเลย
ไอทุดงมาทุดงมา
บ้านเลยจะชวนใครมากินก็ไม่ได้เขาก็กินกัน
เต้บังลูก
เอาขึ้นปกคลิปเลยเด้อ
ได้ ได้มึง
กูดก่อนกูดก่อนกูด กูดก่อนเร็ว ตังกูดก่อนกูด
ดูน้ำฝนนี้ดูน้ำฝนนี้ ต้องดูน้ำฝน
น้ำฝนเนอะเอ้าเหมือนกันกับน้ำฝนเลย โอ้
ทำอะไรกันสองพี่น้อง
ตังหันมาน้ำฝนหันมาเร็วหันมา หันมาหนึ่งสองกูด กูด
น้ำต่างๆทำกูด
<laughs> เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเฮามันไทบ้านครับผม
ดัง
เร็วกูดกูดก่อนกูดกูดนี่ ฝน ทำอะไร ทำอะไร นี่ ดูทำดูทำ อร่อยไหมฝน เอาใครเต้นตังเต้นเหรอผู้หนอผู้หนอ
บิวดูดิบิว
ได้ที่แล้วได้ที่แล้วโอ้ได้ที่แล้ว
ดูมันเต้นนะ
เห็นแล้วเห็นเตลงเฟซแล้ว โอ้ต้องกินหน่อยได้ไหมขอกินหน่อยได้ไหม ชิมหน่อยได้ไหม <laughs>